ก็กราบสวัสดีคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับ Real of Fake นะครับ เป็นเกมอัน ทายว่ารูปภาพคนไหนอ่ะจริงอันหรือปลอมนะครับ เออ ทายรูปภาพอะไรจริงหรือปลอม เฮ้ยไปดูกันดีกว่า เล่นดีกว่านะ <laughs> ลูกกิ้งก่าแบบนี้ อุ้ย มันมีด้วยเหรอวะกิ้งก่าตัวเล็กนิดเท่านิ้วมือนี่วะ อืม เอ่อ ตอบมีดีกว่า เฮดโดถือด้วยวะ งัว อืม พวกผมว่าปลอมอ่ะ ก็ฉิวด้วยไอ้เหี้ย อืม อีกาดีแรงวะมีตาสวยงามอะไร ถูกด้วยไอ้เหี้ย ภูเขา เมืองอะไรวะจำไม่ได้วะ สุด very good มันดี โอ้ พอแม่นยำหนึ่งร้อยวะทายถูกสามรูปที่สี่แล้ว จริงว่าถูกด้วย เฮ้ย มีโคลาม้าจับปลา น่ารักมากเลย All the way สะพานอเมริกาจำไม่ได้ จำไม่ได้ เดาไอ้เหี้ยกูเดาล้วนๆ เดาและเกมไงอีสปอร์ต เข้าถูกด้วยไอ้เหี้ย เฮ้ยถูกอีกแล้ว หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองขาดดาว หนึ่งหนึ่งแล้วก็สอง อ่าว่า หนึ่งหนึ่งสอง ทายทายเรื่อยๆนะทายไม่แม่นนะบอกเลยหนึ่งถึงสอง กาเฟ นี่ ถูก เดาอย่างเดียวเลยไม่ต้องพูดคุยเลยเดาเดาเดานี่โดน เดาถูกตลอดนี่ก็คือเรียบร้อยโอ้ ถูกถูกทุกข้อเลย ไอ้เหี้ย